สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนกับ รายการแคสเกมจังทีวีโอเคก็กลับมาอีกครั้งกับ ดวล กากศึกกากชนกากครับผม มา
สวัสดีครับผม KoZaaa Tv เช่นเคยครับ
โอเคคนเดิมนะผมมาวันนี้เราจะมาใช้เล่นเกม Bakusou Kyoudai Let's and Go Eternal Wing ครับผมมาเกมทามิยาในตำนานครับผม มาก่อนอื่นนะก็
เลือกรถกันก่อน
ผมเลือกก่อนนะผมเลือกรถก่อนโอเค เอาตัวอะไร ดีวะ โอเค เอานี้แล้วกันนะไซโคลนแมกนัมนะผม
マグナ
คาสเบ้แม็กนัม
ム！
เยี่ยม
どれにするんだ？
มาต่อไป
ต่อไปผมครับ
เลือกเลย เลือกเลยเต็มที่ เอาอะไร
เอานี้แล้วกัน
行こう、ソニック。
อ๋อบัสเตอร์โซนิก
อีก เซนิค
บัสเตอร์โซนิก
どれにするんだ？
มาเดี๋ยวขอ เปลี่ยนสนามครับผม มาเอาสนามดีกว่านี่นะ ด่านในตำนานนะด่านในใต้น้ำ
おう、頑張れよな。
ส่วนของแต่งคือ
どれにするんだ？
ก็เพียวๆนะ ลุยเลยดีกว่าเนี่ย พวกขี้เกียจ มาลุยกันเลยเพียวๆนะไม่มีแต่งของกันสักอย่างนะ มา 3 2 1 go
Two one go
ต่อให้นะต่อให้โค้งแรกเลยไหม มา โอเคกูไปนะ ลุย มาเลย
มาเลยมาเลยครับผม
คุมรถให้ได้ก่อนเถอะ
ปึ๊บนี่ ชึบ
มาใต้น้ำแล้ว ไม่รู้จะตามทันไหมเนี่ย ไม่น่าต่อให้เลยกู
Final Lap
มารอบสุดท้าย อุ้ยชนหน่อยนึง แม่งไม่น่าต่อให้เลยกู โอเคเห็นแล้ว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 เห็นลางๆแล้วเห็นละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นละเห็นละเห็นละ ดูจะไม่ทันมาวันนี้วันนี้ อะไรอะไรแสง
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
เยี่ยม นึกว่าจะไม่ทัน รถพี่เบากว่านะ
สุดยอดครับ
แต่ไอ้รถนั้นมันโค้งดีกว่า รถไอ้บัตเตอร์โซนิกอะ
โค้งดีกว่าครับผม
มาสุดท้ายไปเลยแม็กนัม
マグ
ใส่โคน
行くぞ。
มาไปเลย
อีกโซ่ นั่นก็โซ่เลยค่ะ
แม็กนัม บินไปเลย เยี่ยม
โอ้โห
เกือบแพ้เกือบแพ้เกือบแพ้ เกือบแพ้
เกือบแพ้แล้วพี่
どれにする？
โอเคนะผมก็รอบสุดท้ายครับผมโอเค2รอบพอละ มาขอเปลี่ยนมั่งนะ
รอบสุดท้ายครับผม
เอาอะไรดีวะ เอานี้ดีกว่ากันบัสเตอร์ เอ้ยบัคเบเกอร์บัคเบเกอร์การบัสเตอร์อยู่นี่ บัคเบเกอร์
ゴーバックブレーダー。
อันนี้น่าจะทีมอเมริกามั้ง จำไม่ได้
どれにするんだ？
มาต่อไป
ผมครับ
เลือกเลยจ้า
ครับผม อันนี้ ผมเอาอันนี้แล้วกันอันนี้ เอากดผิด
どれにするんだ？
เอเบไคเซอร์เหรอ
เดี๋ยวกดผิด
มาเลือกใหม่
อันนี้
それじゃあ行こうか、ベルクカイザー。
โอเคเรามาเปลี่ยนสนามกันหน่อยนะผม
どれにするんだ？
โอเคเอาด่านนี้ดีกว่าหุบเขานะ
オッケー、頑張れよ。
กลับไปได้แล้ว
どれにするんだ？
ไปกันเลยแม่รถดำเหมือนกันนะ3 2 1 go
2 1 go
ต่อให้เหมือนเดิมเลย เผื่อแซงได้ โอเคต่อให้อันนี้พอละ มา เยี่ยม โอเคโค้งนี้มา เขาต้องอุโมงค์แล้ว มาอยู่เทิร์นขวานะผม มาอยู่เทิร์นบนซ้าย โอเค มาตรงกลาง
เหินฟ้าบเลย
บินไป เห็นแล้วเห็นรถแล้วตอนนี้ เห็นรถแล้ว กูจะแซงแล้วนะ เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ
<laughs> เตรียมตัวครับผม
เตรียมตัวนะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 มีชนเล็กน้อย
โอเคลำท้าย
ไป
บินไป อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
โอ้ยอือหือ
เอาไปเลย
เหินฟ้ามา
ไป ตามไม่ทันแล้วจ้ะ
ได้จ้า
ดูแบตเตอรี่ด้วย บินไปบินซ้าย บนซ้ายรีดูเทิร์นซ้าย ไม่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับผม
แซงทันไหมน่ะ
<laughs>
ไป มากูใช้มั่ง โซโต้ โอ้มือซ่า
โอลิซ่า
ต้องรับ 5 วิ มันต้องรับ5 วิ เยี่ยม
โอ้เยี่ยม
โอเคครับผม โอเคนะผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละบ๊ายบายนะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเค ไป ละ
どれにする？
บอกลาสิเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ